มีประสบการณ์ เอาเมติดไหมยัง
เนี่ยเวลา ที่หันไปมันจะเจออย่างเงี้ย
ภูเขา
ซ้อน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 ดูดิ เห็นไหม อย่างตรงนี้ ที่เห็นนี่คือซ้อนสี่แล้ว
อือหือ จอตามมือ
ก็สร้างแบบเล็ก
นี่เล็กแล้วเหรอ
ๆอืมสร้างแบบจนๆ <laughs> สร้างไม่ได้หยุดเลย
อันนี้เป็นบ้านอะไรนะฮะอาจารย์
บ้านวัวมังกรบิน
ทำไมถึงเรียกบ้านบัวมังกร
มันเป็นพื้นที่ นอกนั้นเป็นเหวหมดแล้วนี่ดูดิ
อ่า
เนี่ยเห็นป่ะเห็นยอดไม้ไหม
เหมือนตอนนี้มันอยู่บนภูเขาอย่างนั้นเหรอ
ก็เออก็เนี่ยเฉพาะ มันถึงได้เป็นมังกรบินมาสิ้นสุดไง
อ๋อ แล้วมีความหมายยังไงฮะ
ก็เป็นสุเป็นที่เป็นลานรวมพลัง
อืม
เหมือนเวลาจอดคอปเตอร์อะ
อือหือ
ตรงอื่นลงไม่ได้มันต้องลงเฉพาะตรงนี้ไง
แล้วทำไมต้องมีอะไรตรงนี้คืออะไรฮะ
ตรงนี้น้ำ
นี่เป็นบ่อน้ำ
อืม
แล้วที่เรายืนเนี่ยฮะ
นี่ถึงเส้นนี้ไง
นี่คือบ่อน้ำ
น้ำ อืม
อือหือ ถัดไป
ถัดไปเป็นลานหมิงถาง
แล้วบ้านอยู่
นั่นน่ะ
บ้านอยู่ก็ถัดหน้าต้นไม้หน่อย
เออก็ที่ตะกี้อ่ะสีสีชมพูอ่ะ
อ๋อฮะ อืม
หนึ่งพันตารางเมตรหนึ่งพันตารางเมตร
พันตารางเมตรเป็นน้ำพันตารางเมตรเป็นหมิงถาง
อืม
แล้วที่เหลือก็เป็นบ้าน
อืม ถ้าจัดถ้าคราวคราวต่อไปเนี่ยจัดงานกาล่าจะได้จะได้พันคนนะ
อ๋อฮะ พลังตรงนี้มันต่างจากบ้านเสือไงฮะ
บ้านเสือ บริวารมาก่อนแล้วเงินตามมาบ้านวัวเงินมาก่อนแล้วบริวารค่อยตาม สลับหน้าสลับหลัง
อืม แต่เสือกับวัวทิศทางมันก็ใกล้ๆกันเนี่ย
ไม่ คนละโลกเลย
อ่ะก็ถ้าตาม
ไม่ใช่มันมันอยู่กันคนละฟาก
ตามไม่ใช่ตามตำราที่เราดูอะฮะ
ไม่ไม่ ทิศวัวทิศวัวเป็นบ้านหยินทิศเสือเป็นบ้านหยาง
อื
แล้วก็ที่เนี่ยเวลา ที่ สร้างใช้ อัญมณีก้อนแค่เนี้ย
หินเนี่ยนะฮะ
อืม เรียบเท่ากันหมดนะหน้าตัด
จะวางหินอย่างนี้
เป็นเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย
รอบๆเนี่ยนะ
หมดเลย
แล้วก็ใส่แล้วก็ให้
เนี่ยหมดเลยหมดเลยหมดเลยเนี่ย
น้ำ
หมดเลย
เพื่อ
อะไร
เพื่ออะไรฮะ
ก็ความสำคัญของบ้านความสำคัญของบ้านวัวต้องมีน้ำ
อือหือ มีน้ำแต่ทำไมอาจารย์วางหินลงไป
อ้าวก็หินเป็นขอบอ่ะ
อ๋อ
แล้วมันจะมีนั่นน่ะมันจะมี น้ำกลางฟ้า ตรงหน้าเลย แนวไปทางนี้
นี่แสดงว่าอย่างนี้ก็ต้องวัดตำแหน่งอะไรให้มันตรงกันเป๊ะ
ใช่ทุกอย่าง ทุกอย่างกำหนดหมด สองเดือนเสร็จนะ
ๆฮะ วันนี้วันที่ยี่สิบแปดมกรา
อืม อืม
ภายในสิ้นเดือนมีนา
อืม เสียเวลาอยู่ใหญ่
อาจารย์สร้างทำไมเยอะแยะครับ
อะไรนะ
ทำไมต้องสร้างบ้านหลายๆหลัง
อ้าว อยากจะช่วยประเทศไทยเปล่า
อือหือ
ถ้าอยากจะช่วยประเทศไทยมีบ้านที่แข็งแรงที่สุดในประเทศไทยไม่มีใครแข็งแรงแล้วนะ
ที่บอกว่ามีบ้านสวยนั่นก็ไม่พอ
มันอำนาจ
อือหือ
มันต้องมีการเงินอีก
พลังพวกนี้มันตกอยู่กับใครฮะเจ้าของบ้านหรือว่า
ตกอยู่กับประเทศเพราะว่าเวลาที่เราทำเราบันทึกประเทศ
ทำหมายถึงว่า
ฝัง
ที่เขาเรียกลงเสาเอกอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ที่ เออ
อ๋อ
ที่ฐานนะ
ไหนฮะฐานตรงไหนฮะ
เสาเอก อยู่มุมนี้ South East
จุดไหนนะฮะ
ขอบบ้านไง
อ๋อขอบบ้านทั้งหลายนี่นะฮะ
อืม
นี่คือวัดเรียบร้อย
อืม
เอ่อ ลงฝัง
เล็งหมดแล้ว
อัญมณีทำอะไร
ยังยัง
ใช้เวลาประมาณสองเดือน
ก็ควรจะประมาณนั้นแหละ ก็น้ำน้ำนี่น้ำนี่น้ำนี่รอปูน ปูนลงก็เป็นเรียบร้อยแล้วไง
เป็นบ่อเป็นอ่าง
ตอนนี้เขาตัด ตอนนี้เขาที่เหมืองเขาตัดก้อนอัญมณีอยู่ หน้ามันจะเรียบหมดเลย
อ่าฮะ
ที่นี่จะมีความสำคัญตรงแต่งก้อนอัญมณีให้มันเรียบให้หมด เพราะน้ำนี่จะเป็นน้ำที่เสมอขอบเลย
น้ำจะเสมออัญมณีหินเนี่ยนะฮะ
เอ่อถ้ามองไปข้างหน้าเนี่ยจะมีน้ำตกน้ำตกที่เป็นแผ่นยาวอย่างนี้เลย
อือหือ
น้ำลงมาเป็นแผ่น
อือหือ ทำไมต้องมีน้ำตกข้างหน้าฮะ
ก็น้ำไหลมาไง
น้ำหมายถึงเงิน
เออก็ไหลมาไง
อ๋อ
แต่รูปร่างบ้านมันจะประหลาดหน่อยเพราะว่ามันจะเป็นช่องช่องเดียว
แบบยังไงนะ
คือบ้านวัวเนี่ย หน้าต่างช่องที่จะเป็นช่องตำแหน่งวัวเนี่ย มันจะต้องเปิดเฉพาะ exactly เลยช่องอื่นถ้าด้านหน้านี่มอง มองไม่ได้เลย
มันก็ปิดหมด
เออถ้ามองถ้ามองใช้ไม่ได้
เป็นทึบ อ๋อ คือง่ายๆจะมีหน้าต่างอยู่บานเดียว
อืม
ที่เห็นที่มีแสงเข้า
ใน
ในแถบหน้านี้
Southwest
อ่าฮะ
Southwest คาบ เอส สาม
อือหือ อืม
มันมีกฎของมัน
อืม
ขนาดขนาดอยู่ไม่ถูกอ่ะขนาดคนอยู่ไม่ถูกอ่ะภายในปีเดียวก็จะมีเงินสองสามแสนล้านเลย
แล้วที่นี่ อยู่ไม่ถูกนี่หมายถึง อยู่ตำแหน่งแต่ว่าไม่ได้
ก็ ไม่ได้ชัยภูมิไง
อือฮึ อ๋อ แล้วชัยภูมิที่นี่มันมันเหมือนหรือแตกต่างจากบ้านภูเขาไงฮะ
ก็อยู่ในกระทะเดียวกัน
อยู่ในแอ่งเดียวกันเพียงแต่ว่า
อยู่ในกระทะเดียวกันแต่อันที่อันนี้อยู่บนอันนี้อันนี้เป็นลักษณะเขาเรียกมังกรเอ่อเขาเรียกจักรพรรดินั่งบัลลังก์
อยู่คนละยอด อือหือ มีอะไรโอบ
ไม่มันเป็นชามคว่ำอยู่ในรอบ
อ๋อก็คือเหมือนเป็นยอดอยู่ใน แอ่งอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะอ่าฮะ
อืม ไม่เหมือนกัน
อ๋อโห
คนละชัยภูมิ
ถ้ามองไปนี่ภูเขานี่มันกี่ชั้นนะเนี่ย
สี่
อือหือ แล้วช่าง หันไปดูทางภูเขานิดหนึ่งนะฮะอือหือ
เอาอัดแล้วเหรอ
อัดแล้วอัดตั้งนานแล้ว อย่างนี้ที่นี่จะมีเลี้ยงวัวเลี้ยง <laughs> ไม่ใช่เลี้ยงวัวเลี้ยงเสือเลี้ยงอะไรด้วยป่ะฮะ
ไม่มีไม่มี
มันมันมีความต่างจากทางนู้นยังไงด้วยพื้นที่หรือว่าด้วยพละกำลัง
ไม่ครับที่นี่ตรงนี้จะเป็น บ้านที่ ปลูกในสไตล์อังกฤษ
อือหือ
เป็นบ้านสไตล์อังกฤษฮวงจุ้ยแบบอังกฤษ
อือหือ
อืม
มันคือยังไงฮะ
ก็เดี๋ยวเอาไว้ดูดิ <laughs>
เดี๋ยวรอดู
เออเดี๋ยวเอาไว้ดูดิว่าออกมาแล้วเป็นไง
นี่พื้นที่ของบ้านตรงนี้ก็คือที่รั้วล้อมอยู่นี่ใช่ไหมฮะ
อืม
จะกินออกไปอีกไหมฮะหรือว่ารอ
ไม่แล้วมีตังค์แค่เนี้ย
ประมาณเท่าไหร่ฮะที่นี่ เอาเฉพาะที่เปล่ากัน
จำไม่ได้
งั้นงบประมาณสร้างบ้านตรงนี้เท่าไหร่
ไม่เยอะ
กี่สิบหรือกี่ร้อย
เฉพาะสระน้ำก็หลายล้านแล้วอ่ะ
ยังไม่รวมบ้าน
เออร้อยหนึ่งคงอยู่อ่ะ
ร้อยล้าน
เออ
เห็นบอกว่าจะทำบ้านแบบจนๆ
ก็จนแล้วไง <laughs>
เดี๋ยวไปบ้านภูเขากันโอเคครับ
เออ